ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก OPPO อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้า OPPO A16 ครับ เป็นรุ่น RAM 4 ความจำ 64 นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับ ส่วนตัว RAM 3 ROM 32 เนี่ยเขาจะมีขายในช่องทางออนไลน์อย่างเดียวนะครับ จะขายอยู่ที่ 4,799 บาทเนาะ แต่ว่าเนี่ยตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะพบเจอตามหน้าร้านทั่วไปตามหน้าร้านแบรนด์ช็อปเลยนะครับ ก็คือเขามีวางจำหน่ายทั่วไปเลยในราคา 5,699 บาทครับ ก็โอเค ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องมาพูดคุยสเปคให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง สเปคของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วก็มาเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับผม กับ OPPO A16 RAM 4 ROM 64 ครับ ตัวกล่องของเขานะครับ ชัดเจนเลยนะครับ OPPO A16 RAM 4 ROM 64 ก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดีไซน์ตัวเครื่องของเขาเนาะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอกสเปคนิดหน่อยครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมดีไซน์เนี่ยที่สวยงาม กล้องหลังเป็นแบบ AI Triple Camera นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยมี Eye Comfort มี Eye Care Display ด้วยนะครับผม โอเค มาเรามาแกะกล่องกันครับ ก็เขายังไม่เคยผ่านมือใครมาเลยนะครับ ก็จะเป็นการแกะครั้งแรกไปพร้อมๆกันครับ แฮบเบาๆนะ เดี๋ยวน้องเขาบอบช้ำเนาะ แชบราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับผม ก็เป็นสมาร์ทโฟนจาก OPPO อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะ ก็ เพราะว่าหนึ่งแหละในเรื่องตัวดีไซน์ ในเรื่องตัวแบตเตอรี่เนาะในเรื่องตัวจอตัวกล้องเนี่ยเขาก็โอเคครับมีมาให้แบบเยอะเลย โอเคครับผมแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเป็นตัวกล่องซ้อนกล่องนะครับ packaging ก็ทำออกมาได้แน่นหนาครับ ดูแข็งแรงดี โอเค แล้วก็จะเจอตัวที่ใส่คู่มือแล้วก็เคสครับผม คู่มือเป็นคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันด้วยเคสซิลิโคนเนาะ ตรงนี้มีป้องกันตัวโมดูลกล้องให้ด้วยนะครับ ตัวเคสซิลิโคนของเขามีเจาะรูตรงนี้ด้วย เจาะรูแฟลชเนาะ แล้วก็ตัวกล้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะป้องกันตัวโมดูลกล้องนะครับ ก็โอเค เคสทำออกมาได้สวยดีครับ แล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะเจอตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องก็จะถูกห่อมาด้วยพลาสติกอีกทีนึงนะครับ ใส่ซองพลาสติกมา แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะบอกสเปคเหมือนหลังกล่องเลยนะครับ OPPO A16 สำหรับตัวอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับ ก็จะมีสายชาร์จครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็น USB Type C แล้วนะครับ Type A to Type C เนาะ ส่วนหัวชาร์จของเขานะครับ จะจ่ายไฟอยู่ที่ 10 วัตต์ครับผม เป็น 5 โวลต์ 2A ครับผม เห็นไหมเอ่ย5 โวลต์ 2A 10 วัตต์เนาะ ก็เป็นชาร์จปกติครับ ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วหวือหวามาก แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบช้ามากนะครับสำหรับตัวชาร์จของเขา อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับสำหรับเจ้า OPPO A16 ตัว RAM 4 ROM 64 นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องสายชาร์จ หัวชาร์จ เคส และก็คู่มือนะครับ มีประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน เพราะว่า ผมได้ลองจับลองสัมผัสมาแล้วเนาะกับตัวที่เป็นแรม3 ROM 32 นะครับดีไซน์รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะแต่ว่าจะต่างกันที่สเปคข้างในนะครับก็คือสเปคตัวแรมของเขา ว้าวนี่คือสีที่ผมได้มานะครับจะเป็นสี Space Silver ครับผมเป็นสีเงินเป็นสีเงินที่มองแบบเนี่ยเปลี่ยนมุมมองมันก็จะออกสีลุ้งๆเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าวถือว่าโอเคครับดีไซน์โดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยฝาหลังเนี่ยจะมีความแบบละมุนมือนะครับเวลาจับเวลาสัมผัสเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือแล้วก็ตัวโมดูลกล้องเนี่ยชัดเจนครับดูโดดเด่นมากๆเลยเมื่อคาดกับตัวสีเงินนะครับสีที่เขาทำออกมาวางจำหน่ายนะครับจะมีสีฟ้า สีแล้วก็สีเงินนะครับทำออกมา2สีเนาะนี่ ดีไซน์นะครับผมทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มล็อกแล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงพอร์ตเชื่อมต่อนะครับจะมีลำโพง USB Type C ไมค์สนทนาแจ็ค 3.5 ครับและก็ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมถาดใส่ซิมของเขานะครับจะเป็นแบบไหนเอ่ยเดี๋ยวจิ้มให้ดูไปพร้อมๆกันเลยก็น่าจะเป็นแบบ Triple Slot เนาะก็ แถมมาเป็นแบบ Triple Slot เลยนะครับ Nano 1 Nano 2 เพิ่ม Memory Card ได้ครับ ด้านบนว่างเปล่าไม่มีอะไรครับด้านหลังดีไซน์โมดูลกล้องเนี่ยชัดเจนโดดเด่นมากๆเลยนะครับกล้องหลัง3เลนมีแฟลช LED ครับฝาหลังเนี่ยมีความละมุนเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้คำว่า OPPO ครับผมโอเคดีไซน์โดยรวมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องนะเวลาถือเวลาหยิบจับนะครับถือว่าดีมากๆ190 กรัมนะครับแล้วก็ความบางของเขาเนี่ยบาง 8.4 มิลลิเมตรนะครับตัวเครื่องมีความบาง feeling ในการถือการสัมผัสเนี่ย ให้ความรู้สึกดีมากๆครับมีความละมุนมือแล้วก็ถือใช้งานเนี่ยได้แน่นมือกระชับมือดีมากๆครับสำหรับเจ้า OPPO A16 รุ่นนี้นะครับในส่วนของตัวดีไซน์ของเขาโอเคครับผมเปิดเครื่องมาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆเข้าหน้าจอไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกเราถ้าเราเปิดเครื่องมาเนี่ยให้เราเลือกหาภาษาไทยเลยนะครับจะได้ง่ายๆเนาะให้เพื่อนๆกดถัดไปนะครับผม พอกดถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวภูมิภาคนะครับภูมิภาคเราก็เลือกเป็นไทยเนาะ ก็โอเคนี่ครับผมไทยมาแล้วกดถัดไปครับทริคนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งใส่ซิมอย่าเพิ่งต่อเน็ตนะครับมันจะได้แบบเข้าแบบง่ายๆเนาะก็กดยอมรับแล้วก็ถัดไปครับผมตรงนี้เขาจะให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็กดถัดไปก่อนครับอันนี้เปิดไว้นะครับเปิดไว้เลย กดถัดไปครับผม เขาก็จะรอแป๊บหนึ่งครับตัว Google ของเขาก็จะเช็คใส่รหัสผ่านเราใส่ภายหลังได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบัญชีของเขาก็ภายหลังเนาะแล้วก็กดถัดไปครับผม ตัวนี้เป็นการดึงข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับก็โอเคกดถัดไปเพราะว่าเราจะตั้งเป็นเครื่องใหม่ โอเค กดถัดไปครับผม แล้วก็ตัวแอปตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานก็ผมว่ากดข้ามไปดีกว่านะครับ เรียบร้อยครับผมนี่เป็น Color OS 11 นะครับ แล้วก็เป็น Android 11 ก็เป็นตัว Color OS เวอร์ชันล่าสุดของเขาเนาะ ตัวนี้จะเป็น 11.1 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ครับผม ฟีเจอร์การใช้งานก็มีมาให้ครบนะครับสำหรับเจ้า OPPO A16 ตัวนี้นะครับ เข้าหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ได้ขนาดหน้าจอมาที่ 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น HD+ นะครับ แล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยเป็น 60 Hz เนาะ ตัวจอของเขานะครับก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการตัวปกป้องสายตาเนาะเป็นตัวถนอมสายตานะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้เราเปิดใช้งานครับผม โดยรวมแล้วตัวผมเองเนี่ยผมได้ลองใช้เขานะครับในตัวแรม3 ROM 32 เนี่ยก็ถือว่าตัวจอเนี่ยแสดงผลออกมาได้สวยครับ เนียนตาสบายตา feeling ในการ touch เนี่ยก็ถือว่า touch โอเคดีนะครับผม touch ติดมือดีเนาะ ก็เหมาะนะครับกับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะอัปเกรดเพิ่มขึ้นมา มีตังค์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็อยากจะได้ตัวที่แบบเอ้ยแรม4ความจำ64อย่างเงี้ยครับเอาไว้เก็บไฟล์เก็บรูปภาพเยอะๆเนาะอันนี้ก็เหมาะสมเลยนะครับผมตัวจอเนี่ยถือว่าโอเคครับเนี่ย touch ติดมือดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวชิปประมวลผลของเขานะครับ CPU เนี่ยจะเป็นของ MediaTek Helio G35 นะครับก็ซีรีส์ G ในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องการใช้งานทั่วไปมีความลื่นไหลมีความ smooth อยู่แล้วนะครับผมก็ touch ติดมือดี สลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยก็ใช้งานได้ดีเนาะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนตัวแรมก็แรม4 ROM 64 ครับแรม4ก็โอเคใช้งานได้ ROM 64 เนี่ยก็โอเคครับใช้งานได้หายห่วงเนาะเพราะว่าถ้าเราซื้อในหน่วยความจำ32 กิกเนี่ยถ้าเพื่อนๆอันนี้เล่าให้ฟังจากประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวเลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าโหลดตัวเกม ROV PUBG Free Fire แล้วก็แอปพวกโซเชียลมีเดียแล้วก็ธนาคารนิดหน่อยเนี่ย สักพักเราใช้งานไปนิดหน่อยครับเขาก็จะขึ้นความจำเต็มตรงนี้เลยเชื่อผมครับถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะเล่น3เกมเนี่ยพร้อมกันมันก็จะขึ้นแบบเตือนเพื่อนๆแน่นอนครับ ก็โอเคได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ <laughs> ผมถ่ายคลิปในวันที่ฝนพรำนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา โอเคครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะตัวกล้องหน้าเซลฟี่ของเขาเนี่ยได้ความละเอียดมาที่8ล้านเลยนะครับแล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง3เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่13ล้านแล้วก็ตัววัดระยะนะครับเลนส์ bokeh ความละเอียด2ล้านแล้วก็เลนส์ macro ความละเอียด2ล้านนะครับตัวกล้องก็โอเคครับให้กล้องมาถือว่าครบเนาะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ UI ของเขา UI ของทาง OPPO นะครับผมชมในแบบทุกๆคลิปอยู่แล้วก็คือเป็น UI ที่ใช้งานได้ง่าย และก็สะดวกมากๆสำหรับมือใหม่ แล้วก็ใช้งานได้ครบสำหรับมือโปรนะครับก็มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับไม่ธรรมดาตัววิดีโอของเขานะครับจะอัดได้สูงสุดอยู่ที่ ก็วิดีโอนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 fps ครับผมก็โอเคเป็นความละเอียดมาตรฐานทั่วไปเนาะ ตัวรูปถ่ายนะครับก็จะมีตัวเร่งตรงนี้นะครับเพิ่มสีแล้วก็ตัวอัตราส่วนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจับเวลาก็จะมีเนาะรูปคนก็จะเป็นตัวหน้าชัดหลังเบลอนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็จะมี Time Lapse ผู้เชี่ยวชาญ Pano Macro แล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับชัตเตอร์ของเขาเป็นยังไงบ้าง โอเคครับชัตเตอร์เร็วดีแล้วก็ในส่วนตัวกล้องเนี่ยผมได้ลองถ่ายในตัวที่เป็นตัวแรม3 ROM 32เนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอาไปลองใช้งานอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังในรีวิวเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเจ้า OPPO A16 ตัวแรม4 ROM 64 นะครับโอเคครับในส่วนของตัวกล้องก็โอเคให้มาใช้งานได้ครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็ 5,000 มิลลิแอมเยอะอยู่แล้วครับผมใช้งานได้อึดแล้วก็ยาวนานแน่นอนครับส่วนชาร์จเนี่ยก็เป็นชาร์จ 10 วัตต์นะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับแต่ว่าตัวพอร์ตของเขาเนี่ยเป็นพอร์ต Type C เรียบร้อยแล้วเนาะเผื่อเราไปต่างจังหวัดแล้วลืมสายชาร์จเพื่อนๆทุกวันนี้เนี่ยมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็น Type C กันหมดแล้วนะครับเราก็ยืมของเพื่อนเนี่ยมาชาร์จได้นะครับผมโอเคครับนี่ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับและเจ้า OPPO A16 นะครับตัวนี้เขาสามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX4 นะครับก็แบบว่ากันน้ำเปียกกันน้ำกระเด็นใส่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราอย่าเอาไปจุ่มนะถ้าแบบไปจุ่มแล้วมีปัญหามาเนี่ยตัวเครื่องไม่มีประกันเลยนะครับเขาก็แบบว่าป้องกันมาให้เราเนาะเผื่อเราแบบเผลอแบบโดนน้ำอะไรประมาณนี้ครับตัวเครื่องก็อาจจะแบบไม่ได้รับความเสียหายลดความเสียหายแบบให้มันน้อยที่สุดอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO A16 ตัว RAM 4 ROM 64 นะครับในราคา 5,699 บาทก็โอเคผมชอบนะผมชอบตรงที่เขาเพิ่มแรมแล้วก็เพิ่มตัว ROM เพิ่มขึ้นมาให้เนาะเพราะว่าถ้า ROM 32 เอาจริงๆทุกวันนี้เนี่ยมันก็น่าจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแต่ว่าได้มาเป็น ROM 64 เนี่ยมันก็โอเคครับทำให้เราใช้งานได้แบบได้เต็มที่เนาะมันได้แบบใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าโหลดเกมมาอย่างที่ผมพูดไป3เกมเนี่ยมันก็เต็มแล้วนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆ OPPO ที่ชอบใช้แบรนด์ OPPO ที่ชอบใช้งานมือถือ OPPO แล้วก็ที่แบบว่าติดการใช้งานมือถือแบรนด์ OPPO นะครับรุ่นนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยโอเคครับผมคลิปนี้ผมมาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันส่วนคลิป TestGame นะครับจัดให้แน่นอนเดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยขออนุญาตเอาไปใช้งานเต็มๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังเนาะเพราะว่าผมยังมีรีวิวอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่เพิ่งได้เครื่องมาพร้อมกันแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือเจ้า OPPO A54 ที่เป็นตัว RAM 6 ROM 128 ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้เจ้า OPPO A16 ก่อนแล้วจะมาทำเจ้า A54 ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ